สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนนะครับ มาดูมะม่วงนะครับ มะม่วงพันธุ์นี้นะครับ เป็นมะม่วงพันธุ์เบาใต้นะครับ ซึ่งภายในสวนของเรานะครับนำมาปลูกอยู่ที่2ต้นนะครับ เพื่อทำการทดลองดูว่า ต้นพันธุ์ของเขาเนี่ยครับจะออกมาดีหรือเปล่านะครับ และให้ผลผลิตกับเราออกมาดีไหม ซึ่งพอเราดูแล้วนะครับ เขาให้ผลผลิตของเรานะครับ ออกมาเป็นที่น่าพอใจมากๆเลยนะครับ อย่างนี้ครับ อย่างนี้ ที่เห็นอยู่นี่นะครับ จะเป็นชุดที่2แล้วนะครับ ที่เขาออกสำหรับปีนี้นะครับ เป็นชุดที่2แล้ว ออกมามีไซส์นี้และก็ไซส์ออกดอกด้วยนะครับ เราจึงคิดว่า มะม่วงพันธุ์นี้นะครับ สามารถที่จะทำเพื่อการค้าได้นะครับนำออกจำหน่ายได้นะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับนี่นะครับ ออกมาสวยงามมากเลยนะครับ มะม่วงพันธุ์เบาใต้นี่นะครับ เป็นมะม่วงที่เขานำไปกินสดนะครับ กินเปรี้ยวนะครับ สามารถเอาไปทำพวกน้ำปลาหวานหรือกินกับพริกเกลือได้เลยนะครับ จะเป็นไซส์อาจจะประมาณไม่เกิน1หรือ2อาทิตย์นี้นะครับ สามารถที่จะเก็บผลผลิตไปรับประทานหรือว่าเอาไปจำหน่ายได้นะครับ ตอนนี้ทางตลาดเนี่ยครับ น่าจะอยู่ประมาณเกือบกิโลละ100 บาทได้นะครับ ครับผมแล้วพอเราเห็นว่าต้นพันธุ์นะครับ เหมือนต้นนี้นะครับ ต้นแม่ของเขาเนี่ยนะครับ ให้ผลผลิตที่ดีนะครับ เมื่อเขาหมดผลผลิตแล้วนะครับ เราจะทำการขยายพันธุ์นะครับ ชุดนี้อย่างนี้นะครับ กิ่งแบบนี้นะครับ เราจะขยายพันธุ์เพื่อที่จะเอาไปปลูกเป็นต้นพันธุ์ต่อๆไป หรือว่าเอาไว้จำหน่ายนะครับสำหรับผู้ใดสนใจนะครับ สามารถเข้ามาดูได้ที่สวนนะครับ ว่ามีวิธีตั้งแต่การปลูกจนถึงการขยายพันธุ์ยังไงนะครับ เราจะบอกทุกคนทุกขั้นตอนทุกวิธีเลยนะครับ ครับผมก็ขอให้ทุกคนนะครับ ติดตามเราต่อๆไปนะครับสำหรับใครมีข้อสงสัยต้องการที่จะปรึกษาหรือว่าแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ สามารถที่จะโทรมาได้นะครับ ที่เบอร์โทร 089 222 4319 นะครับสวนของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านห้วยแดงนะครับอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ครับผมวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ